กราบทักทายและสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้สาวธาตุ มาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องลูกป้าอาเอาได้เบิ่งกันเนาะวิถีชีวิตในต่างแดนพี่น้อง สาวธาตุได้ไปร้านอาหารไทยมาสาวธาตุสิ มารีวิวว่าสาวธาตุได้หยังมาเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ อันนี้คือขี้เหล็กสดเนาะจ้ะพี่น้องนี่ขี้เหล็กบ้านเฮาเนาะจ้ะนี่ เป็นแบบนี้นะจ้ะพี่น้องนี่ สาวธาตุสิได้ อ่าทำการถนอมอาหารเนาะจ้ะเอาไปต้ม อ่าลิก้านมันออกเนาะจ้ะเอาแต่ใบอ่อนมันแต่ว่าสาวธาตุสิเอาเบิดเด้อมื้อนี้เนาะเพราะว่าสดแห้งอ่อนแห้งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กำนี่ก็บ่แม่นถูกๆได้พี่น้องเกือบห้าสิบเกือบหกสิบบาทได้นี่กำนี่ บ่เต็มกำซ้ำ มาสาวธาตุสิให้เบิ่ง บ่เต็มกำปานใดพี่น้อง จะตัดให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เนี่ย เนี่ยก็สิประมาณนี้ บ่เต็มกำซ้ำนี่ครึ่งกำ มันต้องได้อีกครึ่งหนึ่งจังสิได้เต็มกำเนาะจ้ะพี่น้องเนี่ยเกือบหกสิบบาทได้พี่น้องนี่เนาะจ้ะ นี่ กำที่สองเนาะจ้ะพี่น้อง อืม งามบ่พี่น้อง นี่ แพงที่สุดเลยขี้เหล็กเนาะจ้ะเนี่ย ได้มาสองกำพี่น้องมาสาวธาตุสิทำการ ลิอ่าก้านเพิ่นออกแล้วสาวธาตุสิได้ไปต้มเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต้มเอาไว้กินนั่นเองนี่ ยาดีพี่น้องนี่ มือกล้องเฮาสาวนางเอกช่อง นี่ เอาแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องถ้ามันแข็งก็ดึงออกนี่ หูดออกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่ อันนี้จะอ่อนมากสาวธาตุสิเด็ดนี่นี่ อ่อนมากพี่น้องนี่ สาวธาตุก็ได้ข้างหม้อแล้วสิต้มเนาะจ้ะพี่น้อง ยอดสวยๆ เอาที่แบบมันอ่อนๆนี่ เพราะว่าก้านมันก็เอาเบิดพี่น้อง รูดใบเสีย มันเหลืออยู่สองกำพี่น้องเอ้ย ต้มไปทั้งยอดเลยนี่สวยคักพี่น้อง ยอดขี้เหล็กสดๆจ้ะของมักสาวธาตุเด้นี่ ต้มเปื่อยๆพี่น้องเอ้ย ต้มทั้งยอด อู้อันนี้แห้งอ่อนค่ะพี่น้อง ฮักเอาบองที่มันฮักได้ นี่ ต้มทั้งยอด อือสะอ่อน อืม สะอ่อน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  อืม อืม อือพี่น้อง สะอ่อนซ่อนหลาย สองกำได้อยู่ได้อยู่ปั้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าเอาเอาไปต้มเนาะ แกงหนึ่งปั้นหนึ่ง อืม อุ้ย งามหลาย อืม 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 คันคันมันมีหลายห่อสาวทัดก็เอาเบิดได้เพราะว่าสาวทัดชอบกินเนาะ เอามาซุป ซุปใส่เอ็นงัวหางงัวเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวทัดสิซุปให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวทัดสิซุปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อยู่บ้านเฮานะบ่อึดเนาะจ้ะพี่น้องโอ้เด็ดแก่หลายได้ยาย เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันว่าได้หน่อยหลายส่ำใดเนาะจ้ะพี่น้อง มันจะมีมาแบบทั้งต้มแล้วแต่สาวทาสจำไม่ได้เดี๋ยวจะเอาไปรีวิวอยู่ว่าที่เราสองกรัมกับที่ละอ่าสาวทาสซื้อมาหัน อ่า สิจักขีดเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นติดเป็นขีดตัวนะ แต่คันเราซื้อสดต้องมาต้มเองอาจสิได้หลายแน่เอาสิได้ความขม สิต้มจักน้ำมักขมเท่าใดก็มันดีใส่ได้เนาะพี่น้อง ของแซ่บ โอ้อันนี้สุดยอด อื้อหือ ยอดนี่นะพี่น้อง นะ นะ เลิศ สุดยอดของยอดขี้เหล็ก สุดยอดของยอดขี้เหล็ก <laughs> ยาดีได้นี่พี่น้องเอ้ย ยาดีได้นี่ ยาดีได้นี่ ผู้ใดมากินนะ อื้อหือ สะอ่อนซอน ยอดนี้ทั้งคัก บ่ดอกยอด <laughs> มันแดงโพด ป๊าดพี่น้อง เลิศมาก ไม่ธรรมดา ทิ่มไปสองยอด อื้อหือ พี่น้องเอ้ย อ่ะ โอเค ช่างมัน นี่พี่น้องเห็นบ่ สาวทาสก็จะไปทำการต้มเนาะพี่น้องนี่ อุ้ยดีใจจัง นี่คือยอดขี้เหล็กสดๆนะคะ อู้พี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นที่บ้านเฮานี่สิบ่งอใบเลยเด้อพี่น้องเอ้ย สาวทาสกะมักไปใน เนี่ย แถวบ้านสาวทาสนี่ซ้ำสิกินเนาะหน้านี่ โอ้ย นี่ สิเก็บเอาแต่ยอดยอดแบบนี้เลยนะ ยอดขี้เหล็กนะนี่ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ นี่ เบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ ยอดสวยมาก ยอดขี้เหล็ก อืม ยอดขี้เหล็กเด้อพี่น้องเด้อนี่ เนี่ย สาวทาสก็ได้ประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ สาวทาสสิไปทำการต้มนะจ๊ะ เดี๋ยวเครื่อง เครื่อง อ่า วัตถุดิบครบ สาวทาสจะเอามาต้มซุปขี้เหล็กให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ ว่าสาวทาสเนี่ยสิใส่หยังแน่เนาะ สิมี สิมีวัตถุดิบอิหยังแน่ใส่น้ำซุปขี้เหล็กในต่างแดนของสาวทาสนั่นเองเนาะจ๊ะพี่น้อง ขอเป็นกำลังใจอย่าลืม อ่า มือว่างๆของท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวทาสได้ อ่า ลงคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งก่อนเนาะว่าวิถีชีวิตใน อ่า ลูก อ่า อีสานในต่างแดนนี่สาวธาตุพนมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาทำอาหารกินกันในเวลาว่างๆนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายยายห่างเนาะ สาวทาสก็สิได้ อ่า ขออำลาพาจากเนาะจ้ะพี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเนาะ ฝาก ฝากช่องน้อยๆนี่ไว้นะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำบายดี สำบายดีจ้า บ๊ายบาย